รีวิวเธียร์รี่ อองรี ร่าง 109 หนึ่งในแนวรุกระดับตำนานที่ยังคงเฉียบคมในเกม FC Mobile เธียร์รี่ อองรีในร่าง 109 เป็นหนึ่งในการ์ดที่หลายคนตามหาในเกม FC Mobile เพราะเขาคือนักเตะในตำนานที่ผสมผสานทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และความสามารถเฉพาะตัวในแบบที่หาได้ยาก โดยจุดเด่นหลักในร่างนี้คือความเร็ว อองรีร่างนี้มีความเร็วที่โดดเด่น สามารถฉีกแนวรับได้อย่างง่ายดาย เป็นจุดเด่นที่ชัดเจน การเลี้ยงบอล ควบคุมบอลได้แน่น เนียน ลื่นไหล สามารถแตะหลบ กดสปีดและโยกหลอกคู่ต่อสู้ได้คล่องแคล่ว การจบสกอร์ที่เฉียบขาด ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงได้คมที่สุดในเกม โดยเฉพาะในกรอบเขตโทษ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวา หรือแม้กระทั่งลูกปัดโค้งก็ทำได้อย่างเฉียบขาด AI ร่างนี้ อองรีมี AI ที่ฉลาดในการหาพื้นที่ แทรกแซงและหาจังหวะทำประตูได้ง่าย เขาจะพยายามวิ่งหาช่องเพื่อให้เพื่อนส่งตลอดเวลา เต็ม 10 ให้ 10 คอนเฟิร์ม